รถกระบะหลุดจองมาอีกแล้วคุณผู้ชมกับคันนี้หลุดมาได้ยังไงไม่น่าเชื่อราคาดีด้วยแล้วก็ได้ตัว Mid ด้วยคุณผู้ชม 2.4 Mid ปี 2022 นะครับคันนี้เป็น Prerunner ยกสูงเกียร์ manual สีดำคุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะฮะแล้วคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมทุกจุดนะครับไฟเฟยแรงต่างครบคันนะฮะแล้วเลขไมล์น้อยด้วยไมล์หลักหมื่นที่สำคัญนะครับใครที่สนใจกระบะตัว Mid อยู่นะฮะ ไปดูคลิปนี้ให้จบถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถกระบะมือ 2 อยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะขอนำกระบะหลุดจองมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะฮะเผื่อมีใครพลาดไปนะครับผมมาไม่ทันนะวันนี้หลุดจองเป็นโอกาสดีแล้วเพราะว่าลูกค้าคนเดิมเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์คุณผู้ชมนะครับก็ใครที่หากระบะไว้ใช้งานนะฮะออปชั่นล้นๆนะฮะผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยคุณผู้ชมกับ Toyota Revo 2.4 รุ่น Mid Prerunner ยกสูงเกียร์ manual คันนี้สีดำเดิมโรงงานคุณผู้ชมปี 2022 นะครับผมสภาพสวยกริบนะฮะจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมนะครับหลังสปาเสร็จแล้วคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคันนี้ไมล์ 39,000 โลด้วยคุณผู้ชม ไมล์น้อยมากนะฮะวิ่งโอ้โหเฉลี่ยวิ่งเนี่ย น้อยจริงๆนะฮะคันนี้แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะครับได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูคุณผู้ชมทะเบียน 7369 กรุงเทพมหานครนะครับได้ป้ายนี้ไปเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะฮะกระจังโครเมียมนะครับปี 22 เนี่ยนะฮะ ที่แตกต่างที่เปลี่ยนแปลงมาเลยเนี่ยคือเรื่องกระจังด้านหน้าคุณผู้ชมตรงนี้นะครับถ้าเป็นปี 22 ปี 21 ลงไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำสีเทานะแต่ถ้าปี 22 เนี่ยจะสีเงินหมดเลยนะครับสี โครเมียมหมดเลยนะฮะแล้วก็มากับสีดำนี่แบบนี้เป็น no black นะครับดำประกายมุกนะฮะไม่ใช่ดำแบบดำแห้งๆดำทื่อๆแล้วอันนี้เป็นดำประกายมุกโดนแดดโดนอะไรนะครับเขาจะมีเม็ดมุกสีน้ำเงินน้ำเงินประกายมานะฮะสวยมากคุณผู้ชมนะครับและตัวนี้ตัว Mid นะฮะไฟ Full LED เรียบร้อยไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาครบนะฮะนี่ไฟตัดหมอกเขี้ยวหมูป่าในแบบนี้มีให้เซ็นเซอร์นะครับตัว Mid ปี 22 มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้แล้วนะฮะรอยตรงรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผมแล้วดูฝาโปรงเดิมๆคุณผู้ชม นี่ไล่เคาะสีบางๆเลยนะครับผมไม่มีการโป๊มาแน่นอนนะฮะ เซ็นเซอร์เนี่ยมี2จุดคุณผู้ชมซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ซอกนุงซอกน็อตอะไรพวกนี้ ครบหมดเลยนะครับซุ้มล้อตกแต่งมาด้วยคิ้วซุ้มล้อนะครับผมหล่อๆแบบนี้ปกติถ้าเป็นปี 21 ลงไปจะไม่มีแถบแดงๆนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปี 22 จะมีแถบแดงๆตรงนี้แบบนี้แล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ล้อขอบ17นะครับผมก็ยางขนาด 265/65 นะเป็น เขาเรียกว่าอัลลอยนะครับสีเทากันนะเทาออกเทาดำหน่อยนะครับยางติดรถเลยทันหลอบปี 22นะฮะแล้วดูโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนะครับผม mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะฮะนี่ ช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่เป็น Superflex Suspension แล้วด้วยนะครับผมลดแหนบนะฮะเบาขึ้นควบคุมดีขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีโยนนะฮะถึงจะมีแต่ก็น้อยคุณผู้ชม จะเรียกว่าหายไปเลยก็ไม่ใช่นะฮะแต่มีแต่น้อยเหมือนกันนะครับเข้าโค้งนี่ก็มั่นใจนะฮะแล้วก็มี กระจกตัวนี้นะครับที่เป็นกระจกเดิมนะ กระจกโตโยต้าคันนี้ตรวจรถให้แล้วด้วยว่ารถเนี่ยเป็นรถเกรด A จากบริษัทกลางนะครับผม กู inspection นะฮะว่าเป็นรถที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับแล้วกระจกเปิดปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมาพร้อมกับไฟ นี่แบบนี้ สวยๆนะฮะโครเมียมโลโก้มือเปิดมีกันรอยให้นะครับเป็นสีโครเมียมกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับบันไดเหยียบขึ้นดำด้านคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูด้านในนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นะฮะปี 22 นะ เบาะหนังแล้วนะครับผมถ้าเป็นปี 22 ตัวถ้าเป็นปี 21 เนี่ยนะฮะตัวมิดเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าอยู่เลยแต่ตัวนี้ เบาะหนังเดิมโรงงานหุ้มมาให้แล้วนะครับแล้วดูปีกเบาะนะครับแน่นๆตึงๆแบบนี้คุณผู้ชมให้ดูซอกน็อตก่อนเลยนะครับผมนี่ตรวจรถมาแล้วจริงๆรถต้องเกรด A นะครับผมแผงประตูอะไรด้านในเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับที่วางแขนปักศอกหุ้มหนังมา สวยๆ นะฮะฟิล์มติดให้นะครับซีล sealer นะครับผมยางรองนะฮะฝาประตู scuff plate ตรงพื้นปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะครับผมน็อตกรประตูทุกอย่างใหม่หมดแผ่นเพจนะครับโตโยต้ามาอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมนะครับแผ่นเพจ อันนี้ต้องสำคัญนะผลิตเดือนสิงหาคุณผู้ชมนี่ปี 2022 นะครับอันนี้ต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะไม่ว่าจะเป็นเลขโค้งเลขเครื่องเลขตัวถังนะฮะต้องตรงกันหมดนะครับให้ดูซอกน็อตคุณผู้ชมใหม่กิ๊บนะฮะนี่พนักพิงเป็นหนังแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่เป็นผ้านะนี่ สวยๆได้หนังหมดเลยนะครับแล้วดูโครงสร้างตัวรถ เกรด A คุณผู้ชมนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆ นะฮะ สภาพเนี้ยบแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจกระบะตัวแคปนะฮะ ติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังคุณผู้ชมนะครับคันนี้ไม่เคยติดแครี่บอยนะฮะแม็กไลเนอร์เดิม นะฮะสีเดิมๆเลยพวกนี้นะครับผมหลังโครงหลังคาเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มคุณผู้ชมแล้วตัวนี้นะครับผมไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินะฮะ คัสซีตรงสวยคุณผู้ชมนี่ แหนบมีการลดมานะครับผม สวยๆ แล้วก็อันนี้แหนบเนี่ยมันลดจากโรงงานนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงล่าง Super Flex Suspension แล้ว ปรับเซ็ตโช้คใหม่คุณผู้ชมนะฮะให้นุ่มให้หนึบให้เกาะมากยิ่งขึ้น มีตัวกันลื่นกันไถลเข้ามาช่วยนะครับบอกได้เลยว่าควบคุมรถได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยขับเร็วๆเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วคุณผู้ชมไม่มีโยนแน่นอนนะครับแล้วก็ดูไฟท้ายของเขานะฮะเป็นเลข 3 LED นะฮะไฟท้ายตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงๆนะฮะเปิดตอนคืนนี่วิบวับวิบวับเลยคุณผู้ชมนะฮะสวยมากนะฮะไม่แตกไม่ร้าวโคมไฟเดิมนะครับแล้วกันชนเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 4.4 ตำแหน่งนะครับกล้องถอยเดิมโรงงานนะครับไฟท้ายสแตนเล่นะฮะ นี่คุณผู้ชมแม็กไลเนอร์ใหม่มากจิ๊บเลยนะฮะแล้วดูรางน้ำสปอตเม็ดอาร์คน็อตยึดอะไรต่างๆพวกนี้คุณผู้ชมดูได้เลยสังเกตนะ รถสวยเนี่ยดูง่ายเลยน็อตมันจะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันมาเลยนะครับเนี่ยน็อตฝาท้ายเดิมๆกิ๊บๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับมาพร้อมกับ การตรวจรถให้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะคันนี้ 549,000 ตัวมิดคุณผู้ชมปี 22 แล้วดูช่วงล่าง เพลาเดิมเนี่ยเดิมท่อเดิมท่อยังใหม่อยู่เลย นะฮะไม่มีสนิมน็อตนี่ไม่เป็นสนิมเลยช่วงล่างใหม่ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะคันนี้ สันเหลี่ยมมุมตัวรถไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับ ดัมเบรกด้านหลังนะฮะผมคัสซีสวยๆรางน้ำด้านท้ายกระบะเป็นเส้นสันแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับให้ดูนะฮะ ซอกน็อตฝาประตูฝั่งคนขับนะโอ้โหใหม่กิ๊บ นะครับใส่คาเพจตรงพื้น sealer นะครับผมน็อตกรประตูสติ๊กเกอร์มอกนะครับผมน็อตเสาบีนะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อคุณผู้ชมนะฮะรถใหม่แบบนี้หลุดจองได้ยังไงนะฮะ549,000ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 คุณผู้ชม นะครับได้กระบะแคปนะใครสาย manual กระบะขับสนุกนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนคุณผู้ชมแล้วเบาะคนขับเนี่ยเป็นไฟฟ้า8ทิศทางนะฮะปรับ8ทิศทางเรียบร้อยเบาะไฟฟ้าคุณผู้ชมนี่ นะครับ ขึ้นลงสบายแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวมิดนะฮะแล้วก็ มาดูออปชันกันบ้างคุณผู้ชมนะครับกระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ central lock ปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กนะครับตัวนี้นะฮะมีปิดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนด้วยนะครับผม ฝาโปร่งเปิดนะฮะตัวนี้ก็ที่เก็บแก้วนะครับ กุญแจมี2ดอกคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูขออนุญาตเข้าไปในรถเลย นะฮะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับต้องเหยียบคลัตช์นะแล้วก็บิดสตาร์ท ชึ่งเดียวพอคุณผู้ชมชึ่งเดียวติดเลยนะครับ นี่คันนี้เดิมๆคุณผู้ชมแล้วดู หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆแบบนี้นะครับผม และดูเลขไมล์คุณผู้ชม 9,884 กิโลเมตรนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยคุณผู้ชม หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเข็มจะเป็นแบบเรืองแสงนะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังแบบนี้นะครับ จอกงจอกลางปรับตั้งค่าได้หมดคุณผู้ชม นี่แอร์แบ็กมีให้ 3 ใบคู่หน้าวางเสียงรับสายเข้าโทรเข้าโทรออกได้หมดคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะครับ จอเป็นจอกลาง จอ touch screen นะครับ เชื่อมต่อ เครื่องเสียงนะครับผม Wi-Fi ไมโครอะไรต่างๆนะฮะมาหมดเลย นะครับ ตัวนี้ก็ AM FM เนี่ยเชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้มันพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ Wi-Fi เล่นได้ USB นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยให้นะครับ แล้วก็มีเส้น แจ้งเตือน กะระยะบอกให้นะครับ เส้นบอก ครบเลยเมนูภาษาไทยคุณผู้ชม อันนี้คือกล้องเดิมจาก Toyota นะฮะแอร์เป็นระบบ manual คุณผู้ชมนะครับ แล้วตัวนี้นะครับปี 22 มีกันลื่นกันไถลมาแล้วนะ นี่ปิดเปิดได้นะครับ กันล้อล็อกหมุนฟรีนะครับ traction control นะครับ นี่ สวยๆ outlet charge นะครับผม USB นะฮะมีครบเลยคุณผู้ชม นะครับคอนโซลกลางเนี่ยนะฮะเป็น เรียกได้ว่าดีไซน์มาค่อนข้างสวยถุงเกียร์ยังใหม่อยู่เลยนะครับ มีให้เลือกถึง 6 speed Eco Mode Power Mode นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเบรกมือ manual ที่วางแขนพักศอกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวหนังหุ้มมาสวยๆคุณผู้ชมนะครับ หนังหุ้มมาสวยๆเลยนะฮะ ตัวนี้ดีนะครับ สภาพใหม่กริบนะฮะ แล้วก็ คอนโซลอะไรต่างๆนะฮะยังใหม่อยู่เลยนะครับ นาฬิกาอะไรต่างๆนะฮะ ไฟบอกสถานะแอร์แบ็กติดครบนะครับ ช่องแอร์ cool box นะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานคันนี้ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมอยู่ครบเลยนะฮะภาษีพรบต่อทุกปีไม่ขาดไม่เกินนะครับ สวยนะฮะคุณผู้ชมงานดีสุดๆ ด้านบนมีกระจกพร้อมนะฮะ สวยกิ๊บ นะครับ 549,000คุณผู้ชมนะครับกับเลขไมล์30,000 โลนะฮะใหม่มากสำหรับรถคันนี้นะครับใครชอบใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวพาไปดูในหน้าห้องเครื่องนิดหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม ตัวมิดเนี่ยก็จะได้เรื่องของ เกียร์ที่เป็นออโต้เอ้ยขออภัย กล้องนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวเซ็นเซอร์กะระยะ กันลื่นกันถลายนะครับ traction control นะฮะตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมนะฮะเครื่องยนต์นะครับใหม่มากกริบเลยนะฮะ150 แรงม้า 2.4 นะครับผมดีเซลนะ ให้ดูฝาโครงฝาเครื่องนะครับ รอยน็อตเนี่ยยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชม จะหารถใหม่แบบนี้ก็ยากนะครับ เดิมๆสภาพนี้กับราคาขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มคุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปลุ้นนะฮะเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับของเหลวแรงต่างผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะฮะตัวนี้คานนะครับ เดิมๆนะฮะ สติ๊กเกอร์หรือว่าตัวไฟเนี่ยเป็นเดิมโคยตกนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับคุณผู้ชมของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะฮะถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับ พัดลมนะครับสายพงสายพานทำงานปกติคุณผู้ชมน็อตนี่ไม่เป็นสนิมนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L มาแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ถ้ามันเสื่อมสภาพนะกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์นะครับ คันนี้ครบเลยเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ นะครับ ใหม่มากนะฮะแผ่นเพจก็จะไปอยู่ด้านในแล้วคุณผู้ชมจะไม่ได้อยู่ตรงคานด้านหน้าแล้วนะฮะฝาโปร่งสวยๆแบบนี้แผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับยางรองฝาโปร่ง นะฮะสปอตแม็กอาร์คนะฮะสวยๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมาครบคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ ฝาเดิมนะฮะ ปั๊มโตโยต้ามานะครับตรงนี้ ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการนะครับผมจะฟรีดาวน์จะจัดไฟแนนซ์จัดมาได้เลยคุณผู้ชมผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะครับหรือว่าจะซื้อสดก็ได้มีส่วนลดให้เหมือนกันนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้คุณผู้ชมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ